สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพาวก็จะมารีวิวแอปพลิเคชันค่ะ ที่พาวใช้วาดรูป ซึ่งมีเพื่อนๆถามมานะคะว่าเวลาพาววาดรูปลงแฟนเพจใช้แอปพลิเคชันอะไรนะคะ ซึ่งจะบอกว่าก็ใช้เป็นตัว iPad 2018 นะคะ แล้วก็ตัว iPad 2018 เนี่ยเขาบอกก่อนเลยนะคะ ว่าปกติแล้วคือพาวเองไม่ได้ใช้ iPhone คือไม่ได้ใช้ ตระกูล Apple มาก่อนนะก็จะมีความแบบไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะคะ แต่ด้วยความที่แบบเคยเห็นเพื่อนวาดรูป เห็นเพื่อนรีวิว แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วนะคะ จะต้องแบบลองเปิดใจดูก็เป็นตระกูล iPad นะคะ เครื่องแรกเลยละกันที่มีเป็นของตัวเองนะคะอ่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ตอนที่ตัดสินใจซื้อเนาะก็ปรึกษาเพื่อนนะคะที่เป็นนักวาดภาพประกอบอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็บอก ipadpro บ้าง ซึ่งพอไปดูราคามาแล้วนะคะ แล้วเพื่อนที่ใช้อยู่เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเป็นแบบสำหรับมือใหม่นะคะ ก็ใช้แค่ตัว 2018 ก็พอนะคะอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่า iPad 2018 ที่พาวได้มามันจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ สำหรับ iPad นะคะ ก็จะได้กล่องมาหน้าตาประมาณนี้ ตัว iPad เนี่ยพาวแกะออกมาแล้วนะคะ พาวเลือกเป็นสีดำตัวนี้มานะคะ พอรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่ค่อยจะหวานหวานสักเท่าไหร่เนาะ ก็เลยเลือกเป็นสีนี้มาดีกว่านะคะหน้าตาแบบประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูด้านในก่อนนะคะ อันนี้ต้องแบบ ขออนุญาตนะคะ ที่ไม่ได้unbox ให้ดูตั้งแต่แรกเนาะ ก็ขอแกะก่อนละกัน นี่นะคะ ตอนแรกมันก็จะมีแบบที่ซีลมาเนาะ ก็ อันนี้เป็นใบเสร็จยังอยู่เลยนะคะให้ดูเลยเนาะ ก็ อยู่ไหนเอ่ย ตัวราคาที่พาวซื้อมานี่นะคะ ไม่แน่ใจเพื่อนๆเห็นไหม นี่นะคะ ราคา 14,900 บาทนะคะ แล้วพาวก็ติดฟิล์มไปอีกนะคะ 545 บาทนะคะ แล้วก็ตัว Apple Pen นี่นะคะ Apple Pen หน้าตาเป็นแบบนี้ ซื้อมาในราคา 3,400 บาทนะคะอ่ะ อันนี้วางไปนะคะ Apple Pen ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้แหละนะ ก็ตรงที่กล่องของ Apple Pen นะจะมีที่ให้ดึงด้านข้างด้วยนะ แล้วก็ดึงออกมานะคะ ก็จะมี ที่ให้อันนี้คือเป็นแบบตัวเสียบหัวชาร์จนะคะ หัวชาร์จก็จะแบบสามารถต่อกันได้เนาะ เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ แล้วก็เสียบอันเนี้ยเข้าไปตรงนี้ โอ้ย เสียบผิดด้าน นะเสียบเข้ามาแบบนี้ จากนั้นเราก็เอาตัว Apple Pen นะคะ ถอดจุกตรงนี้ออก แล้วก็ เสียบเข้าไปได้เลย นี่แบบนี้นะคะ Apple Pen เนี่ยชาร์จแป๊บเดียวเต็มนะคะ พอจะไม่ได้ว่ากี่นาทีนะคะ แบบเต็มไวมาก อ่ะก็เดี๋ยวมาดูส่วนอื่นกันต่อเลยนะคะ อันนี้ก็อุปกรณ์ที่เขาให้มาแหละหัวชาร์จ อันนี้พาวมาติดเอาเองนะคะ เพราะว่าการหลงกับของที่บ้านของอ่ะ มา ต่อไปนะคะ เวลาพาวเก็บตัว ตัวต่อชาร์จเนี่ยพาวก็จะเอาใส่แบบนี้กลัวมันหายนะ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าแกะออกมาครั้งแรก มันก็จะมีแบบนี้แล้วก็มีหัวให้เปลี่ยนด้วยนะคะ อันนี้มันก็จะอยู่ตรงนี้ เอาเป็นว่ารู้กันนะ ขอแบบไปแบบเร็วๆนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบตัวที่ใส่ มีแค่นี้นะคะ ในส่วนของแบบตัว Apple Pen เนาะ ฟึบ แล้วก็ตัวกล่องนะคะ เขาก็จะมี อันนี้ใช่ของมันไหมเนี่ยนะคะ อันนี้เป็นผ้าเช็ดนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์ Apple มาให้ด้วยนะคะ 1 แผ่น แล้วก็เป็นแบบคู่มือต่างๆ ซึ่งคือพาวบอกก่อนนะว่าพาวเพิ่งแบบได้ใช้ตัวตระกูล Apple เนี่ย iPhone iPad เนี่ย อย่างเงี้ยครั้งแรกนะคะ ก็จะแบบเก้ๆกังๆนิดนึง ก็ตื่นเต้นนะ เพราะแบบ คือเมื่อก่อนเนี่ยก็คิดว่าแบบเฮ้ยใช้ไม่ถนัดแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวทีนี้เนี่ยเดี๋ยวมาดูในส่วนของแอปพลิเคชันกันดีกว่านะคะ ที่พาวใช้วาดรูปเป็นเหตุผลเลยแหละนะคะ ที่ทำให้ต้องซื้อ iPad นะคะ ค่ะและแอปพลิเคชันที่เราใช้วาดรูปนะคะ นี่เลย Procreate นะคะ หน้าตาอันนี้คือพาวแบบวาดไปแล้วเนาะแอปนี้นะคะ ราคา 349 บาทนะคะ เพื่อนๆก็สามารถโหลดได้ที่ใน App Store นะคะ อันนี้เนี่ยพอเข้ามานะคะ มันก็จะมีไซส์ให้เราเลือกนะคะ เราสามารถเลือกไซส์ตามที่ต้องการได้เลย โดยปกติแล้วที่พาวจะชอบวาดนะคะ ก็จะใช้เป็นไซส์800 คูณ 800 พิกเซลนะคะ พอเข้ามาแล้วเนี่ย คือแอปนี้เนี่ยมันมีปากกาให้เลือกเยอะมากนะคะ อันนี้คือแบบ หัวแต่ละอันนะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกใช้ได้เลยนะคะ แต่ว่าโดยขอแนะนำที่พาวใช้บ่อยนะคะ ก็จะพาวจะใช้เป็นตัว Studio Pen ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะว่ามันทำอะไรได้บ้างนะคะ เวลาเข้ามาแล้วเนาะ สำหรับถ้าเวลาจะวาดรูปใช่ไหมคะ ของพาวเองก็จะชอบเปลี่ยนสี background ก่อนจะจิ้มเข้ามาตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกเปลี่ยนสีเป็น background นะคะ จะชอบใช้สีชมพูอันนี้ รู้สึกว่ามันน่ารักดีนะคะ แล้วก็ทีนี้เนี่ยเราก็มีดู layer ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เลือกเป็นตัว สีดำนะคะ หรือสีน้ำตาลเข้มก็ได้ ก็จะให้ดูนะคะ เร็วๆไปพร้อมกันนี่นะคะ อันนี้คือหัวมันนะคะ ปรับเล็กใหญ่ได้เลยนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ หรือว่าปรับ ความ ฟุ้งความบางลงได้นะคะ อันนี้ให้ดูก่อนนะคะว่าถ้าเป็นหัวเต็มแบบนี้นะคะ อันนี้เลื่อนลงมาเห็นไหมคะ มันก็จะจางลงนะคะ อ่ะแล้วก็อันนี้นะคะ undo redo กลับแบบนี้นะคะ เหมือนแบบเขียนไปแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะย้อนกลับแบบนี้นะคะ ได้เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวพาวขอวาดเป็นตัวอย่างเบื้องต้นที่พาววาดบ่อยๆเลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะพาวจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนหัวปากกามานะคะ ประมาณสัก ไซส์นะคะ 4-5% นะคะ เวลาวาดก็จะวาดแบบนี้นะคะ อันนี้เป็น character ที่พาวาดขอแบบไปเร็วๆนะคะ ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถปรับไซส์ปากกาได้นะคะ หัวปากกามีให้เลือกเยอะมากตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ โอเคนะคะ มาถึงขั้นตอนการลงสีนะคะ เราก็เพิ่ม layer ตรงนี้มาได้นะคะ ซึ่งแต่ละคนอาจจะเทคนิคไม่เหมือนกันเนาะ แต่สำหรับของพาวก็จะใช้เทคนิคง่ายๆนะคะ เราก็จะเลือกสีมาก่อน แล้วเราก็เอา layer นะคะ ที่เป็นสีเนี่ยไว้ด้านล่างเนาะ แล้วก็อย่างนี้นะคะ มันสามารถวาดให้เส้นปิดนะคะ เราต้องวาดให้เส้นปิดแล้วเทสีได้แบบนี้นะคะ ในการใช้ของ Procreate เนาะ แล้วก็ในส่วนของ ผมนะคะพาวใช้เป็นสีน้ำตาล สาเหตุที่พาวเลือกใช้ background เป็นสีสีนะคะ เพราะว่ามันช่วยให้เราเนี่ยเห็นนะคะว่าเราเนี่ยลงสีได้ ได้เขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> เราลงสีได้ครบไหมนะคะ เราแบบสมมุติเราระบายแบบนี้ ถ้ามันเป็นสีขาวเราอาจจะแบบเห็นไม่ชัดเนี่ยนะคะ เราก็ระบายไปแบบนี้นะคะ ออกนอกกรอบก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาลบกันทีหลังนะคะ ถ้าเราจะลบนะคะ เราก็ซูมได้ ยางลบก็ปรับได้นะคะ ว่าเอาหัวใหญ่หัวเล็กนะคะ เนี่ยนะคะ ค่อยๆเก็บ รายละเอียดไปนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะดูดสีนะคะ เอาปากกามาจิ้มตรงนี้ แล้วก็ลากอันกลมๆนี้นะคะ มาตรงนี้ เราก็สามารถดูดสีได้แล้วค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ถ้าเราจะเปลี่ยนหัวนะคะ เดี๋ยวให้ดูตรงแก้มเนาะ พาวก็จะใช้เป็นหัวสเปรย์นะคะ แล้วก็เลือกเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ หัวสเปรย์ พาวก็จะ ให้มันเบลอๆหน่อยนะคะ ก็ปรับ opacity ลงมาเนาะ แล้วก็อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม มันก็จะแบบมีความฟุ้งๆนะคะ แบบนี้ จากนั้นเราก็ใช้หัวเดิมค่ะ อันนี้นะคะให้ดูการวาดคร่าวๆเนาะ แล้วก็ส่วนสีค่ะ ตรงนี้นะคะ เราสามารถ นี่นะคะ เลือกสีได้ทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ยลองเอาปากกานะคะ เลื่อนๆเลือกสีดู สมมุติเอาสีประมาณนี้ของพาวก็จะชอบเป็นโทนแบบ ไม่สีจัดมากเนาะ อธิบายสีไม่ถูกเหมือนกันขอโทษนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เลือกมาแล้วก็วาดนี่นะคะ ก็จะเป็นสีตามที่เราต้องการเลย แล้วก็มาส่วนอื่นๆนะคะ ถ้าเกิดเราจะ เอา layer ด้านบนรวมกับ layer ด้านล่างนะคะ แล้วก็จิ้มมาตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดนี่นะคะ Merge Down ค่ะ เห็นไหมมันก็จะเป็น layer เดียวกันแล้วนะคะ นี่นะคะ ถ้าเราจะแบบย่อนะคะ ใช้ 2 มือจีบมานะคะ รวมถึงว่าถ้าเราจะขยายตัวนี้นะคะ ให้จิ้มมาตรงนี้ จิ้มมา1ทีนะคะ สามารถย่อขยายได้เลยนี่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะ Copy นะคะ เอา 3 นิ้วนะคะ ชุบนี่นะคะ แล้วก็กด Copy Paste ได้เลย มันก็จะมา แยกกันให้แบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาย่อนะคะ อย่าดึงออกด้านเดียวแบบนี้นะคะ มันจะขยายผิดสเกล เราต้องใช้ 2 นิ้วนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ย้อนกลับ อ่ะ นี่นะคะ ก็เป็นตัวเล็กๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นการรีวิวแอปเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะ อยากจะเพิ่มสีนะคะ แล้วก็สามารถ บวกเพิ่มไปได้เลยนะคะ ชอบสีไหนสมมุติเนี่ย เราก็สามารถนี่นะคะ มาจิ้มตรงนี้แล้วก็ใส่โค้ดสีตรงนี้ได้เลยค่ะ อ่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรานะคะ จะบันทึกนะคะ เราก็มาตรงนี้เลยนะคะ ตรง เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนไขควงเนาะนะคะ แล้วก็เลือกไฟล์ได้เลยว่าจะเป็นไฟล์ อะไรนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดจะให้มันเป็นไฟล์ PNG แล้วก็แค่ มาตรง layer แล้วก็เอา background ออกนะคะ นี่ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดจะเซฟไปทาง background แล้วก็สามารถกดได้เลยนะคะเป็น PNG แล้วก็กดบันทึกลงนะคะ มันก็จะอยู่ในเครื่องเรียบร้อยแล้ว อีกทั้งสามารถดูวิดีโอที่เราวาดไปเมื่อกี้ได้ด้วยนะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นการรีวิวแอปเบื้องต้นนะคะ ถ้าเกิดมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ แต่ว่าก็ขอบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าเราก็เป็นมือใหม่ขออภัยนะจ๊ะ